พอแล้วเดี๋ยวเหนื่อย นะ พอแล้วลูกพอแล้วเดี๋ยวเหนื่อยพี่ภูมิ พอแล้วเดี๋ยวเหนื่อยเรียกน้องพีพีจ๋าจ๋าดีกว่า
จ้าจ้า จ้าจ้า
ไหนเอาหน้าให้น้องจับหน่อย <laughs> เออ เออ <laughs> ให้หอมน้องทีหนึ่ง โอ้ยระวังจับน้องเบาๆ อืมโอ้ยระวังระวังน้องล้มระวังน้องล้มเออระวังน้องล้มด้วย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้เบาๆลูกเบาๆมันจะโดนน้องเจ็บ